The Fat Jack สวัสดีครับ พบกับผม Aum the Fat Jack ในช่อง The หมู Channel นะครับผม อ่ะ เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนนะ แต่ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านะ ไม่รู้จะทำอะไรครับผม กระดาษทรายก็เริ่มสึกเริ่มลื่นละ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระดาษทรายกันดีกว่า เปลี่ยนเป็นเน่ กริปเทปลายไฟ อย่างแจ่ม เริ่มต้นจากอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ในการเปลี่ยนกริปเทปแล้วกัน ถ้าอยากให้มันง่ายขึ้นนะ มันก็จะมีนี่ไดร์เป่าผม กริปเทปที่จะใส่ใหม่ แล้วก็คัตเตอร์นะครับ แค่นี้เปลี่ยนกริปเทป ง่ายๆ เริ่มเลย โอ้ถ้าผมลอกด้วยมือเปล่าเนี่ย มันก็จะเหนียวแหละ มันจะเหนียวอ่ะ นะ ตัวช่วย ลมอ่อนๆ อุ่นๆ เป่าเฉพาะจุดที่ต้องการจะลอกอ่ะ เนี่ย ไม่รู้เห็นแล้ววะนี่ ออกมาแล้ว เนี่ย เนียนๆเซตในการลอกกริปเทปออกนะ เรียบร้อยมันจะมีคราบกาวนิดๆหน่อยๆนะ สเตย์คลีนและผ้าคีริ้วเหมือนเดิมอ่ะ เอาละเรียบร้อยนะครับ เช็ดเสร็จละ อาจจะมอมแมมเลยนะข้างหลัง ช่างมัน นี่ มา grip tape ลาย fire fire สวยป่ะ ยี่ห้อ Snap Grip Tape นะครับ โอเค มาจัดเลย หลังจากเตรียมพื้นผิวเสร็จเนี่ย เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรที่มันเป็นเม็ดๆให้เรียบร้อย แล้วก็ลอกติดใส่เลย สมัยนี้ดี เพราะว่า grip tape มันมีแบบเป็นรูๆพุนๆ ไล่ฟองอากาศได้ไง มันก็เลยติดง่ายหน่อย ใช้เหล็กหรืออะไรก็ได้หยิบอันนี้กัน จะเลื่อน ขูดขอบขอบนะครับ ขูดทางด้านบนเนี่ย เนี่ย คือการขูดเนี่ย มันทำให้เราเห็นรอยของขอบแผ่นเรานะ เมื่อขูดเสร็จปั๊บเนี่ย เราค่อยเอากระดาษไอ้คัตเตอร์น่ะ กรีด นะ เสร็จ คัตเตอร์มา กรีด มา เริ่มนะครับ ผมจะเอียง ผมจะไม่ตัดอย่างนี้นะ ผมจะเอียงนิดนึงนะ แล้วก็ลูดเลย อืม เอาละ หลังจากตัดเสร็จนะครับ มันจะดูเนียนนี่แหละ แต่ว่าขอบๆเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันสะดุดสะดุดอยู่ ผมก็จะใช้กระดาษทราย ที่ตัดมาเมื่อกี้แหละครับ หามุม หาเหลี่ยม หาคมที่มันแบบว่ามีกระดาษทรายนะ แล้วก็ขัดเลย ไง ยากปะ ไม่ยากนะเว้ย <laughs> เสร็จละ สิ่งที่ควรระวังเหรอ พูดเหมือนเด็กเลยนะ สิ่งที่ควรระวัง ก็คัตเตอร์อ่ะ มันก็ต้องระวังเป็นธรรมดานะครับ แล้วก็ก่อนจะติดอ่ะ ให้เอากริปเทปแผ่นใหม่อ่ะ มาลองทาบดูก่อนว่าไซส์มันได้หรือเปล่านะ ติดเสร็จ ขั้นตอนที่ไม่ควรลืมคือ หาอะไรแข็งๆเนี่ย ไล่ขอบให้มันเป็นสีขาวๆนะ ไล่ขอบเพื่อให้เม็ดทรายมันหลุดไป ตรงจุดขอบอ่ะ แล้วถึงจะเอาคัตเตอร์กรีด คัตเตอร์นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นชัดหรือเปล่านะ เราจะไม่ตัดอย่างนี้นะ เราจะเอียง เราจะเอียงอย่างนี้ เราจะไม่ตัดแบบนี้ เพราะมันจะเหลือขอบ เพราะว่าขอบสเก็ตอ่ะ มันจะมนไง เราต้องเอียง เอียงแล้วก็ตัดไล่ไป อย่าตัดแนวนี้ เพราะมันจะเหลือออกมาเยอะ ให้ตัดเอียงๆเข้ามา ประมาณนี้นะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับ ช่องนี้คือช่อง The หมู Channel นะครับผม ผมอ้ำ The Fat Jack นะครับผม ช่วงนี้ก็จะทำเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Surfskate นะที่ผมเล่น ก็จะมีคอนเทนต์แปลกๆหลุดๆบ้าง หรือจะทำอาหารการกินอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะ เราทำเอาสนุกสนุกทำกับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูกันแก้เหงาแก้เบื่อไป นะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับผมอ้ำ The Fat Jack